สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับตะกร้าล้างผักขนาดเล็กนะครับ ก็ตัวนี้นะครับซื้อมานะครับ ในราคาไม่ถึง สิบ บาทนะครับพอซื้อช่วงลดราคานะครับ แล้วก็ใช้เหรียญไปด้วยนะจ๊ะก็ได้ไม่เกิน สิบ บาทนะครับ ก็จะมี สอง ชั้นด้วยกันครับ นี่จ้าชั้นขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีตะแกรงรองนะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบกับราคาที่เราซื้อมาได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ พูดตรงๆเลยนะว่าไอเนี้ยเราจะเห็นนะครับในตามที่ประมาณทั้งร้าน สิบเก้า บาทหรือ ยี่สิบ บาทเลยประมาณนี้นะครับ ก็จะขายประมาณ สิบห้า บาท สิบเก้า บาทนี่ครับ ซึ่งนะครับเกรดพลาสติกมันก็ rate ในเกรดราคานั่นแหละครับแต่ว่าเราซื้อในช่วงลดราคาโปรมาครับไม่ถึง สิบ บาทนะจ๊ะถือว่าคุ้มนะครับ ซึ่งพูดตรงเลยเกรดพลาสติกก็สมราคาเลยจ้ะสมราคา มันเป็นเกรดพลาสติกแบบที่เขาเรียกว่าอะไรครับ บางๆนะจ๊ะบางๆนะครับ แต่ว่าก็สามารถใช้ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับพี่อั้นนะครับ แนะนำว่าให้ผึ่งลมนะครับอย่าผึ่งแดดนะครับ เพราะว่าไอ้เกรดพลาสติกที่มันบางๆเนี้ยเราใช้ไปนานๆนะครับผึ่งแดดนานๆเนี่ย พนันได้เลยนะครับ ว่าพลาสติกมันกรอบนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ผึ่งลม แต่ว่าตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความหนาอยู่นะครับ ก็โดนแดดได้หน่อยนะครับโดนแดดได้หน่อย แต่ตัวเนี้ยไม่แนะนำให้โดนแดดนะครับ ไม่งั้นระยะยาวเนี่ยแตกกรอบแน่ๆครับด้วยเกรดพลาสติกที่มันมีอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเหมาะกับการนะครับ เวลาที่เราล้างพริกนะจ๊ะล้างลูกมะนาวนะครับ หรือล้าง ลูกมะเขือเทศนะครับ อะไรที่มันเป็นลูกเล็กใส่ในนี้นะครับ ในตะกร้าตะกร้าล้างผักอันเล็กๆนี่ครับมันจะดีกว่านะครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้ตะกร้าล้างผักอันใหญ่ครับมันเปลืองน้ำนะจ๊ะใช้อันเล็กๆก็พอนะครับ พวกพริกพวกมะนาวเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ดีนะจ๊ะเออเดี๋ยวใครสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับก็ไปรอช่วงลดราคาหน่อยนะกันเนาะแล้วจะได้ของราคาถูกๆมานะครับ เพราะช่วงหลังก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ว่าเฮ้ยของลดราคาเริ่มหายากนะครับ ปีที่แล้วอ่ะนะครับ ของลดราคาเยอะมากนะครับ พอมาปีนี้ปุ๊บเขาก็ยังลดให้เราอยู่นะ เพียงแต่ว่าไอ้การลดของเขาอ่ะ มันจะต้องมีช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลานะครับ ไม่แบบใจป้ำเหมือนสมัยก่อนแล้วแหละ เออก็ต้องเข้าใจนะครับร้านคงก็แบบว่าจะเอาทุนคืนบ้างละแล้วก็ตรงนี้ที่พี่อันชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือนี่จ้าเห็นไหมมันก็จะมีรูนะครับ สามารถแขวนได้นะจ๊ะนี่ตึ๊ดเห็นไหม ก็ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ดีครับใช้ดีก็คุ้มกับราคาที่จ่ายไปอยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ คุ้มคุ้มโอเคครับพี่ก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับร่วมด้วยแค่อยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ